เราไปดูเรื่องต่อไปอีกเรื่องหนึ่งที่เป็นประเด็นขึ้นมาเนื่องจากว่ามีหนังสือขึ้นมาเมื่อวันที่31กรกฎาคมคือเมื่อวานนี้นะครับ
โอเค ก็จะ
ครับ
เปิดหนังสือแล้วก็เล่าคร่าวๆให้ฟังเลยแล้วกันนะคะ คือตั้งแต่เรามีสถานการณ์โควิดมาเนี่ย
ครับฮะ
เราก็จะเห็นว่าในช่วงที่มันเข้มข้น
ครับ
เราก็มีการล็อกดาวน์ ใช่ไหมคะ
ฮะ
แล้วในขณะที่มีการล็อกดาวน์นั้นเนี่ย ก็ สิ่งหนึ่งที่มันพ่วงกันมาก็คือการปิดโรงเรียน
ครับ
ค่ะ แล้วหลังจากเราไม่พบผู้ติดเชื้อจนถึงวันนี้คือร่วม 70 วันได้แล้วมั้งคะ
ครับฮะครับ
ถือว่าในประเทศเนี่ยไม่มีการระบาดแล้ว แต่ว่ามาตรการ สำหรับโรงเรียนเนี่ยก็ยังคงอยู่นะ แม้จะผ่อนปรนให้เปิดแล้วเนี่ย
อืม
แต่วันนี้เนี่ย ยังมีประกาศจากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ออกมากำชับโรงเรียนต่างๆนะคะ
ครับ
ว่ายังไม่สามารถที่จะเปิดเรียน onsite ก็คือให้เด็กไปที่โรงเรียนเนี่ย 100% ตามปกติเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าโรงเรียนไหนทำแบบนั้นเนี่ยก็คือไม่เป็นไปตามมาตรฐานของสบค
อ๋อ ครับครับ
ไม่เป็นไปตามมาตรการ ของสบค
ครับครับ
แล้วก็ไม่เป็นไปตามมาตรการของกระทรวงสาธารณสุขนะคะ
ฮะ
เขาเขียนว่าอาจความเสี่ยงต่อการแพร่ระบาดของโควิด
ครับ
-19 ได้นะ
อืม ฮะ
ทางสพฐ.นะคะ ก็เลยบอกว่าแจ้งให้สถานศึกษาว่าจะพิจารณา
ครับ
อนุมัติให้สถานศึกษาได้เปิดเรียนออนไซต์เต็มรูปแบบเนี่ย จะต้องได้รับการอนุมัติจากสบคเท่านั้น คือสถานศึกษา
ครับ
จะเปิดการเรียนการสอนได้ 100% เมื่อไหร่เนี่ย ต้องรอสบคอนุมัติเท่านั้น เท่ากับว่าพูดง่ายๆว่าหนังสือนี้เนี่ยออกโดยรองเลขาธิการ
ครับ
คณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานนะคะ ออกมาเพื่อปรามโรงเรียน
ครับ
เพราะว่ามีโรงเรียนหลายโรงเรียนเนี่ยเขาเปิดออนไซต์ 100% แล้ว
อืมอืมครับฮะ
เพราะเขารู้สึกว่าเขาบริหารจัดการได้ความปลอดภัยในโรงเรียน
ใช่ครับฮะ
แต่ตอนนี้สพฐ.กำลังบอกว่ายังทำอย่างนั้นไม่ได้จนกว่าจะได้รับอนุมัติจากสบค
ฮะ
เท่านั้น
ครับ
คราวนี้ผลกระทบต่อ
ฮะ
ประชาชนคืออะไรก็คือ อย่างเด็กที่บ้านโบนะคะ มีลูกแม่บ้านเขาเรียนในโรงเรียนสังกัดกระทรวงศึกษาเนี่ย
ครับฮะ
เขาอยู่ม.6 ซึ่งมันเป็นระดับชั้นที่มันสำคัญมากเลยอะ ทุกวันนี้เขาได้ไปโรงเรียนสัปดาห์ละ2วัน
อืม อ๋อครับฮะ ครับ
สัปดาห์ละ2วันที่ได้ไปเรียนที่โรงเรียน เพราะว่าครูจะต้องเหลื่อมเด็ก เพื่อให้มีจำนวนนักเรียนน้อยๆในห้องใช่ไหมคะ
อืม ครับ
แล้วก็วันที่เหลือก็คือเรียนออนไลน์
ฮะ
เรียนกับทีวีอะไรก็ว่าไป
ครับฮะ
ค่ะซึ่งแน่นอนว่ามันทำให้การเรียนการสอนประสิทธิภาพลดลงแน่ๆนะคะคุณครู
ครับ
ในโรงเรียนเหล่านี้เองหลายๆท่านก็ไม่ได้คล่อง หรือคุ้นเคยกับการใช้สื่อคือเวลาอย่างโบเองก็สอนออนไลน์ด้วยเนี่ย ถ้าเราคล่องเราก็จะสามารถหยิบสื่อต่างๆออกมาโชว์ให้นักเรียนแล้วก็ใช้สื่อนั้นไปด้วยกันได้อย่างคล่องแคล่วแต่ถ้าเราไม่คล่องเนี่ยมันก็สะดุด
อืมๆครับ ครับ ฮะ
นะคะ
อืม
อีกทั้ง เวลาที่เน็ตไม่เสถียรอินเทอร์เน็ตมันไม่เสถียรสัญญาณมันไม่แข็งแรงซึ่งเกิดขึ้นกับนักเรียนจำนวนมากเพราะว่าเขาไม่ได้ซื้อแพ็กเกจเน็ตแบบแรงอ่ะ
ครับ ฮะ
สื่อที่คุณครูโชว์เข้ามาในหน้าจอเนี่ยก็จะเห็นไม่ชัด
อืมครับ
บางครั้งก็จะอ่านไม่ได้อะไรแบบนี้ค่ะคือเท่ากับว่าเด็กไทยเนี่ยตกอยู่ในสถานการณ์ที่การศึกษาเนี่ยไม่เต็มประสิทธิภาพเนี่ยเป็นเทอมแล้วตอนนี้กำลังจะเป็น 2เทอม
ครับฮะ อืม อาฮะ
มันเป็นสิ่งที่คำนวณมูลค่าความเสียหายออกมาไม่ได้
ครับฮะ
คนจำนวนมากจึงไม่รู้สึก
ก็ ฮะ
ค่ะ
ก็เรียกว่าอาจจะเป็น
ยิ่งไปกว่านั้นก็
โดมิโนหลังจากนี้ไปนะครับฮะ
ใช่เลยค่ะคุณพลแล้วความไม่เข้าใจต่างๆในบทเรียนมันจะกลายเป็นดินพอกหางหมูอ่ะ คือหมายบางทีถ้าเกิดว่าเราเนี่ยสมมุติเราแม้แต่เราเรียนปกติเนี่ยโบจำได้เลยตอนโบอยู่ป.5
ครับ
นะคะ
ครับฮะ
ตอนนั้นแบบคุณครูกำลังจะสอนเรื่องที่แบบมันยากมากสำหรับโบในตอนนั้นคือเรื่องแบบมันจะเริ่มไปเรื่องของเศษส่วนอะไรแบบนี้แล้วอ่ะแต่ตอนนั้นเราขาดเรียนไปแค่สัปดาห์เดียวเพราะมันเราไปเป็นนักเรียนเป็นเหมือนแบบยุวทูตแลกเปลี่ยนที่ญี่ปุ่นขาดเรียนไปแค่สัปดาห์เดียวอะหลังจากนั้นโบกลายเป็นเด็กที่แบบว่าเรียนเลขไม่ค่อยรู้เรื่องไปเลยเพราะว่าเรา
ฮะ ครับฮะ ครับ อืม
เหมือนกับว่าเราตามไม่ทันในจุดที่มันสำคัญ
ครับ
แล้วตอนนี้เด็กไทยอ่ะกำลังจะมีเด็กจำนวนมากที่ตามบทเรียนไม่ทันเป็นเทอมๆอะค่ะ
ฮะ ครับฮะ
คือไม่ใช่เด็กทุกคนจะเรียนออนไลน์แล้วรู้เรื่องนะคือเวลาเราโบเคยพูดแล้วว่าเราเป็นครูเนี่ยเราสอนเด็กในห้องเราต้องคอยสังเกตตลอดว่าเด็กคนไหนเนี่ยเขาตามเพื่อนไม่ทันแล้วเราเข้าไปช่วยเขาเป็นรายบุคคล
นี่ยัง ครับ
คุณครูไม่สามารถทำแบบนั้นกับเด็กได้มาเป็นเทอมๆแล้วอะค่ะ
ครับ เรียกว่าเป็นปัญหาซ้ำซ้อนลงมาอีกนะเนื่องจากว่าเราอาจจะไม่ได้พูดถึงกันแต่ว่าถ้าคิดกันให้ดีๆเนี่ยจะว่าไปแล้วเนี่ยความเหลื่อมล้ำทางด้านการศึกษาก็มีอยู่แล้วเพราะว่าปกติแล้วถ้าเด็กที่อาจจะมี ปัญหาทางด้านเศรษฐกิจนะครับบางคนก็อาจจะทำงานไปด้วยเรียนไปด้วยหรือว่าฐานะทางบ้านของผู้ปกครองก็ไม่พร้อมในเรื่องของการที่จะส่งเสียในเรื่องของการเรียนแต่ว่าพอมามีปัญหาอย่างนี้เกิดขึ้นอีกก็เสมือนหนึ่งว่าทำให้โอกาสในการที่เด็กที่อาจจะมี ปัญหาทางบ้านนะครับโดยเฉพาะปัญหาทางด้านเศรษฐกิจเนี่ยโอกาสที่จะเข้ามหาวิทยาลัยก็น้อยลงไปอีกนะฮะเพราะว่าจริงๆแล้วความรู้ในการที่จะสอบเข้าเนี่ยบางคนที่มีฐานะนะฮะหรือว่าสามารถที่จะไป
ใช่
เรียน นอกโรงเรียนก็คือการติวกับสถาบันต่างๆนะฮะอันนั้นก็คือเป็นความเหลื่อมล้ำของ เรียกว่าเยาวชนหรือว่าลูกหลานที่จะต้องมีโอกาสในการเข้ามหาวิทยาลัยดีๆอีกต่อไปนะครับนี่ก็เป็นปัญหาที่คุณโบได้สะท้อนออกมานะครับค่ะ
ใช่เลยค่ะ แล้วปัญหามันมีหลายมิติด้วยค่ะคุณพลจากตรงนี้เนี่ยมันพันไปถึงเรื่องเศรษฐกิจของครอบครัวด้วยคือคุณพ่อคุณแม่จะต้องแบ่งเวลา
ครับ
มาดูแลลูกที่บ้านแล้วจะทำยังไงหรือจะจ้างพี่เลี้ยงเป็นไม่กี่วันต่อสัปดาห์หรืออะไรคือสุดท้ายผู้ปกครองก็ต้องมาอยู่บ้านสำหรับบ้านที่ไม่มี
ครับ ฮะ
พี่เลี้ยงเด็ก
ครับ
และโดยเฉพาะถ้าเป็นเด็กเล็กเนี่ยค่ะก็จะทำให้ความสามารถในการหาเงินมันก็ลดลง
ฮะ
ทั้งเศรษฐกิจก็แย่อยู่แล้ว
ครับ
อันนี้คือสะท้อนยุทธศาสตร์ของรัฐบาลในการที่แบบจะชอบปิดอะไรแบบเหมารวม
ครับ
แล้วก็ไม่มีการ
อืม
ปรับตัวเป็นระยะตามสถานการณ์นะคะจริงๆแล้วเรื่องการบริหารเศรษฐกิจเช่นกันค่ะคุณพล
ครับ อืม
อันนี้อยากจะแตะไปนิดนึงนะคะ
ครับ
คือการที่ณวันนี้เราไม่มีผู้ติดเชื้อเป็นเวลายาวนานสุดๆแล้วเนี่ย
ฮะฮะ
ก็ยังมีการห้ามกิจกรรมบางอย่าง
ครับ
อย่างเช่นการจัดคอนเสิร์ต ที่เราจะเห็นว่ามันมีการนักร้องเขามีคอนเสิร์ตแล้วก็แบบปล่อยคนเข้าไปจำนวนมากแล้วคนก็ไม่ใส่หน้ากากก็สนุกกับคอนเสิร์ตเนี่ย
อ๋อครับ
ถามว่าถ้าเป็นช่วงที่มีการระบาดอยู่ภาพอย่างนี้อาจจะเป็นที่น่าตกใจ
ครับ อืมครับ
แต่ว่าในวันนี้ซึ่งไม่มีการระบาดแล้วเนี่ยทำไมรัฐบาลยังจะต้องมีกฎห้ามคนเหล่านี้แล้วก็ไปตั้งข้อหาดำเนินคดีกับเขาโดยที่ไม่ได้คิดเลยว่าเวลาที่เราปิด
อืม
กิจกรรมอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยมันมีผลกระทบทางเศรษฐกิจแวดล้อมเยอะมากเลยนะคะ คือคอนเสิร์ตหนึ่งเนี่ยโอเคคนทำแสงสีเสียงได้เงินคนขายอาหารได้เงิน
ครับ
หรือแม้แต่
ครับ
แท็กซี่ต่างๆรถรับจ้างที่รับส่งคนที่เขาอยากจะมางานแบบนี้เนี่ยมันทำให้เกิดการหมุนเวียนทางเศรษฐกิจทั้งสิ้น
ครับ ครับ ครับ
ทำไมเราไม่ หยุดการห้ามเหล่านี้เพื่อให้คนได้ทำงานเก็บเงินเพื่อที่เราได้มีเงินสำรองสำหรับเวลาที่มีการระบาดรอบสอง
อืม
ซึ่งมันจะมีแน่ๆเมื่อคุณเปิดประเทศแล้วคุณอาจจะต้องปิดเป็นระยะเป็นช่วงๆเนี่ยทำไมเวลาที่เราหาเงินได้คุณไม่ให้คนทำงานเก็บเงินเอาไว้สำรอง
ครับครับ อืม ครับ อืม
แล้วเมื่อประเทศมีความจำเป็นที่จะต้องปิดกิจกรรมเหล่านี้จริงๆเนี่ยเขายังมีเงินพอที่จะใช้จ่ายต่อลมหายใจ
ครับ
แต่รัฐบาลไม่มีความคิดแบบนี้ไม่มีการ
อืมอืม
ปล่อยช่วงเวลาให้คนทำงานเก็บเงินไม่มี ทุกวันนี้คนไม่สามารถทำงานเก็บเงินได้อย่างเป็นกอบเป็นกำเดี๋ยวเมื่อถึงเวลาที่มีการระบาดรอบสองเกิดขึ้นรัฐบาลเอาเงินที่ไหนมาเลี้ยงคน
ครับ ก็เรียกว่า ครับ เรียกว่าเป็นมิติของความคิดหรือว่าเป็นชุดความคิดของรัฐบาลที่อาจจะไม่
ค่ะ
มีความคิดไปในแง่ของการที่จะเป็นการคิดล่วงหน้านะฮะหรือว่าคิดไกลไปกว่านี้ว่าถ้าระบบเศรษฐกิจหลังจากนี้เป็นอย่างไรตัวเองจะดูแลได้เท่าไหร่นะฮะ